สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ เฉลิมชัยศรีอ่อนไม่ทนนะ ออกมาเปิดโต๊ะแถลงข่าวแล้วก็มีสสพรรคประชาธิปัตย์ยืนอยู่ข้างหลังเต็มไปหมดเลยและแถลงข่าวด้วยความดุดันจริงๆ นะครับกรณีที่ นายสมเกียรติก่อไพศาลเนี่ย ซึ่ง เป็นเลขานุการส่วนตัว ถูกจับในคดีค้าซากสัตว์ แล้วก็มีการโยงเกี่ยวพัน มาถึงเฉลิมชัยศรีอ่อนหาว่าเป็นคนสนิท เป็นลูกน้องเป็นเลขา เราจะมีส่วนเอี่ยวด้วย คุณเฉลิมชัยเขาออกมาบอกว่า ในยุคที่เขาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนั้นเขามอบหมายให้นายประภัสร์โพธสุธน ที่อยู่พรรค ชาติ ไทยพัฒนาใช่ไหม พรรคของคุณบรรหารน่ะ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรดูแล กรมปศุสัตว์ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเฉลิมชัยเลย ไม่ได้ไปล้วงลูกไม่ได้ไปยุ่งยะวุ่นวายอะไรเลย แล้วตอนนั้นนะนโยบายของรัฐมนตรี แล้วก็รัฐมนตรีช่วยก็สามารถจับแล้วก็ทำลายหมูเถื่อนได้ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านกิโลกรัม นั่นแหละ เป็นนโยบายของเขา แล้วเขาเน้นว่าผม และครอบครัวไม่เคยทำเรื่องสกปรก แบบนี้ ไม่รับเงินแม้แต่บาทเดียว แล้วตอนนี้เขาก็ดีใจและมีความสุขที่คนที่เกี่ยวข้องของเขาเนี่ยที่เป็นพรรคพวกเขาเนี่ยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม แล้วตนก็จะไม่ไปก้าวก่ายแล้วก็เชื่อมั่นในระบบยุติธรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ สรุปแล้วมันเป็นประเด็นการเมืองคุณเฉลิมชัยบอก นะใครทุกคนก็รู้ว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย อย่าเล่นการเมืองสกปรกแบบนี้ อย่าเล่นเลย เฉลิมใจก็เตือน นะครับผม สมเกียรติคือใครอ่ะสมเกียรติหรือเฮียเกียรติแต่ก็เป็นอดีตเลขาส่วนตัวของ เฉลิมชัยศรีอ่อนนี่แหละครับ ก็โดน บันทึกการจับกุมโดนจับกุมอ่ะในข้อหา นำสินค้าประเภทซากสัตว์ เข้ามาในราชอาณาจักรโดยมิชอบด้วยกฎหมาย เกี่ยวข้องกับตู้คอนเทนเนอร์บรรจุเนื้อสัตว์เถื่อน กว่าหมื่นตู้กว่าหมื่นตู้เลยนะตู้คอนเทนเนอร์ นะ ก็มีผู้ต้องหาสามรายรายหนึ่งก็คือเฮียเกียรติเนี่ยอีกรายหนึ่งก็คือเฮียเก้าแล้วก็ลูกชายเฮียเก้า เฮียเก้านี่สัญชาติจีนนะ เป็นนายกสมาคม การค้าแลกเปลี่ยนเศรษฐกิจไทยอาเอเชีย นะแล้วก็นายกริน ก็คือลูกชายเฮียเก้าสองคนนี้ไปเมืองจีนไปตั้งนานแล้วปลายปีแล้วยังไม่ได้กลับมาก็เลย เข้ามา โดนจับกุมก็คือ เฮียเกียรติคนเดียวเฮียเก้ากับลูกเฮียเก้ายังไม่มานะ เฉลิมชัยก็ย้ำว่าดีก็ว่าดีเลวก็ต้องว่าเลว ไม่มีใครปกป้องได้ความจริงคือความจริงหนีไม่พ้น นะ นั่นแหละครับคือเฉลิมชัยศรีอ่อนที่ออกมาเอาแต่คนว่ามันเกี่ยวกับการเมืองยังไงวะเฉลิมชัย ก็ ไม่ได้บอกว่ามันเกี่ยวกับการเมืองยังไง มันเกี่ยวกับการเมืองก็คือว่าตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์ เป็นพรรคอะไร ฮะเป็นพรรคอะไร เป็นพรรคอะไรยังไงเป็นพรรคที่เตรียมที่จะเข้าร่วมกับรัฐบาลรัฐบาลเพื่อไทย เข้าใจไหม ตอนนี้รัฐบาล มันมีสามร้อยสี่สิบกว่าเสียง ใช่ป่ะแล้วก็ พรรค ภูมิใจไทยมีเจ็ดสิบเหลือเจ็ดสิบ สามร้อยสี่สิบเอ็ดเหลือเจ็ดสิบถ้าเกิดว่าพรรคภูมิใจไทยถอนตัว เสียงก็จะไม่พอไม่เกินกึ่งหนึ่ง แล้วถ้ามีพรรคประชาธิปัตย์ยี่สิบ ยี่สิบกว่าเสียงเนี่ยเข้ามาเสริมมันก็จะเกินสองร้อยห้าสิบ ก็เลยเขาเรียกว่าเป็นพรรคอะไรพรรคอะไรทุกคนก็พยายามจะโจมตี โจมตีพรรคประชาธิปัตย์เพื่อไม่ให้พรรคเพื่อไทย นำเข้ามาร่วมรัฐบาล นึกออกปะ เพราะว่าถ้าเกิดพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาร่วมรัฐบาลอำนาจการต่อรองของพรรคร่วมรัฐบาลมันก็จะน้อย มันจะน้อยกว่าปัจจุบันนี้ วิชามารก็พยายามจะ จัด พรรคประชาธิปัตย์ จัดเต็ม แล้วก็ยังมีคนภายในพรรคประชาธิปัตย์อีก ที่ออกไปแล้ว ไม่ใช่คนภายใน เอา คนภายในเด้ที่ออกไปแล้วก็ที่ยังอยู่ก็ไม่พอใจกรรมการบริหารชุดนี้ ก็คือ ก็แทนที่จะช่วยกันนะ ฟื้นฟูพรรคประชาธิปัตย์ กับจ้องจะทำลายพรรคประชาธิปัตย์ให้แหลกคามือของตัวเองมันถูกมันควรที่ไหน ครับตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่ คุณเฉลิมชัยแล้วก็ทีมงาน มีเดชอิศ แล้วก็มีหลายต่อหลายคนเนี่ยแหละ ต้องฟื้นฟูกลับมา แต่การเลือกตั้งครั้งหน้าให้เยอะกว่ายี่สิบกว่าคนในปัจจุบันเนี่ยแหละให้เยอะกว่าก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว เยอะกว่าสักคนหนึ่งก็ประสบความสำเร็จแล้ว โอ้ถ้าเยอะเป็นสิบก็ประสบความสำเร็จเพราะว่าคนใต้เขาก็ยังรักเขาก็ยังชื่นชอบพรรคประชาธิปัตย์อยู่ อ่าแล้วก็ถ้าสไตล์เฉลิมชัยใจถึงพึ่งได้เงี้ย มันก็ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ ที่จะเรียกศรัทธาคืนมา สำหรับภาคใต้ นะ นั่นคือเรื่องราวที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านนี้เมืองนี้ ประเทศนี้ นะครับผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ที่ ดี เอส ไอ ก็จับคนนู้นจับคนนี้จับคนนั้น ก็ดีนะครับก็จะเป็นความหวัง ของประชาชน ขอให้ทำให้แบบ ถูกที่ถูกทางเข้ารูปเข้ารอยครับอย่าไปทำเป็นแบบการเมืองมีใบสั่งอะไรให้มันเป็นเอกเทศไป ก็ดีที่สุดแล้วตอนนี้ ยังไม่มีอธิบดี ดี เอส ไอ นะ ยังไม่มีก็ยังทำงานได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดจริงหรือไม่จำเป็นต้องมีก็ได้มั้งนะครับผม โอเคมาซื้อหนังสือผมหน่อยครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาท รวบรวมสายมูเตลูไว้ทั้งหมดนะครับเงินเข้ากองทุนอิสระพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดแล้วก็พระนางพญาสยามครับใส่ตลับอย่างดีนะ สองร้อยเก้าสิบบาทปลุกเสกสามวาระวัดราชบูรณะวัดนางพญาแล้วก็วัดราชบลบเงินเข้ากองทุนอิสระพลเช่นเดียวกันครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับ ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยแล้วก็ช่วยสั่งซื้อสินค้าให้ผมด้วยนะครับสุดท้ายก็อยากจะบอกพวกเราทุกคนว่าเกิดมาชาติหนึ่งแล้วอย่าไปกลัวใคร อย่าไปกลัวใครอย่าให้ใครมาข่มเหงรังแกได้เรามีมือมีตีนเหมือนกันทุกคน อย่างดีก็แค่ตายเว้ย อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่กลัวใคร ใครก็ไม่กล้ายุ่งกับเราเชื่อผมสิ นะครับผมขอให้มีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้